บุญอานิสงส์ของการทำบุญ เจ้ากรรมนายเวรตามทวงและการปล่อยสัตว์ เจ้ากรรมนายเวรก็ตามทวงอยู่ ตามสิทธิ์ของเขา เขาจะเอาอย่างไรเราก็ต้องยอมเขา กล่าวนี้ เขาเห็นว่าเหมาะ เขาก็เลยเอา ทำเขาเอาไว้ก็ยอมเขาเถอะ แก้ไขอะไรไม่ได้หรอก นอกจากยอมรับอย่างเดียว แปลว่าเราต้องทำบุญอุทิศให้บ่อยๆใช่ไหมเจ้าคะ ควรที่จะทำแล้วก็ให้ไปเรื่อยๆ เพราะจริงๆแล้ว ท่านทั้งหลายเหล่านี้ต่อให้โกรธแค้นอย่างไร ท้ายสุดก็ต้องใจอ่อน สู้ความดีไม่ได้หรอก ตื้อให้ไปเรื่อยๆ ที่บอกว่าไม่ยอมอโหสิ เดี๋ยวก็ใจอ่อน อาตมาไม่ทวงหรอกนะ ไล่แจกเลยอย่างพวกเราให้เขาทวงก็ตายติดหนี้ไว้เยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นผ่อนไปเรื่อยๆดีกว่า มีโอกาสเอาไปก่อนเลย ประเภทไม่มีมาก เอาไปยี่สิบบาทก็ยังดี อาตมาปล่อยปลาปล่อยวัวติดต่อกัน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีกว่า กว่าเขาจะยอมคลายออกให้ ไม่อย่างนั้นนี่ปางตายอยู่ทุกวันแล้วไม่ได้ปล่อยทีหนึ่งตัวสองตัว เหมาทีหนึ่งเป็นตลาด ปล่อยทุกๆเดือน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปี คืนชีวิตเขาไปนับไม่ถ้วน กว่าที่เขาจะยอม ส่วนใหญ่เวลาไปซื้อสัตว์ที่จะปล่อย พวกแม่ค้าจะถามว่า มาอีกเมื่อไหร่ จ้างก็ไม่บอก ถ้าบอกเขาจะเตรียมไว้ให้ ถ้าเตรียมไว้ให้นี่เราจะไม่ได้อานิสงส์ตรงช่วยชีวิตแล้ว เพราะว่าเขาตั้งใจเตรียมไว้ให้เราซื้อ กลายเป็นว่าเราได้แค่ตัวเมตตาอย่างเดียว อานิสงส์คืนชีวิตเราจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่บอกเขาหรอก ถึงเวลาก็เดินดุยๆเข้าไปซื้อเลย การปล่อยปลาเป็นสังฆทานหรือเปล่าเจ้าคะ เป็นคนละเรื่องกัน เรื่องของอานิสงส์สังฆทานนี้ต้องบอกว่า ถ้าเกิดชาติไหนเมื่อไหร่ก็จนไม่เป็น แต่เรื่องการปล่อยปลานี่เป็นเรื่องของความสะดวกความปลอดภัย ท้ายสุดก็คือสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เพราะว่าเราคืนชีวิตให้กับเขา ถ้ารบทุกปีฆ่าทุกชาติอย่างอาตมา ก็ต้องคืนเขาไปเยอะๆ ปล่อยไปจนนับชีวิตไม่ถ้วนแล้ว ปล่อยหอยทีหนึ่งยี่สิบกว่ากิโลกรัม ใครจะไปนับไหวว่ากี่ตัว ไม่ทราบ ว่าถ้าเราปล่อยสัตว์ให้คนอื่นจะได้ไหมเจ้าคะ ถ้าปล่อยให้คนอื่นต้องให้เขาโมทนา หรือไม่ก็ให้เขาฝากเงินเราไป รู้ๆอยู่แล้ว ว่าเราจะไปปล่อย เขาก็ได้บุญแน่ๆ ที่มา วัดท่าขนุน ชีวิตนี้ไม่เห็นทางออก บุญบารมีของพ่อแม่ช่วยคุณได้ การดำเนินชีวิตของคนเราในทุกคนนั้น ต่างก็ได้เจอกับเรื่องราวมากมาย ที่เข้ามาในชีวิตของเรา บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา ซึ่งก็มีทางออกที่มีความต่างกันออกไป ปัญหาต่างๆนานาที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้น เมื่อได้พบเจอกับอุปสรรคที่มากมาย จนหาทางออกไม่เจอ มืดทั้งแปดด้าน มองไปทางไหนก็ไม่มีทางออก ไม่มีคนคอยช่วยเหลือ แต่คนโบราณไม่กล่าวกันไว้ว่า หากตัวเรามีบุญบารมี ที่เราได้สะสมมานั้น จะเป็นตัวที่คอยหนุนนำชีวิตของให้ดียิ่งขึ้น ปัญหาต่างๆที่เข้ามาก็จะเบาบางลงไปได้ การกราบไหว้พ่อแม่กับผู้มีพระคุณกับตัวเรานั้น เปรียบเสมือนกับเป็นพระในบ้าน ตามความเชื่อได้ว่ากันไว้ว่า การกราบไหว้พ่อแม่ การเลี้ยงดูการสร้างความสุข ไม่ทำให้ท่านเป็นทุกข์ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ท่านทั้งสองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ที่สุดของลูกๆทั้งหลาย ที่จะช่วยอวยพรให้โชคกับตัวเราเองได้ โดยที่ตัวเรานั้นไม่ต้องไปวิ่งหาพรจากสถานที่ใดๆ ที่ไหนเลย พ่อกับแม่เป็นพระพรหม เป็นเทวดาที่มีลมหายใจ เป็นเทวดาประจำตัว ที่จะคอยปกปักรักษาตัวเรา การสร้างบุญด้วยตนเอง การหมั่นสวดมนต์เพียงวันละหนึ่งบท เพื่อทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดเป็นความสงบนิ่ง เป็นบทสวดง่ายๆอย่างการแผ่เมตตา อิติปิโส สวดได้ทุกๆวันก่อนนอน จะช่วยทำให้จิตใจของเราสงบเกิดเป็นความสุขได้ การนั่งสมาธิเพียงวันละ สิบถึงสิบห้า นาที และใช้เวลาอยู่กับตนเอง กำหนดลมหายใจเข้าออก ฝึกสมาธิและฝึกให้จิตให้สงบนิ่ง การงดทานเนื้อสัตว์สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง วัน บางคนอาจจะงดทานทุกวันพระหรือวันเกิดของตัวเอง นอกจากที่ตัวเราจะได้บุญแล้ว สุขภาพร่างกายของเราก็ยังดีขึ้นด้วย ทานผักผลไม้ จะให้ประโยชน์ที่ดีกับร่างกายของเรา การให้ความช่วยเหลือกับคนที่เดือดร้อนหรือเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยที่ตัวเรานั้นสามารถที่จะทำได้ โดยที่ตัวเราไม่เดือดร้อน หรือแม้แต่ให้คำปรึกษา สิ่งเหล่านี้คือได้ถือว่าเป็นการทำบุญที่ตัวเรานั้นเต็มใจช่วยเหลือผู้อื่น การรู้จักการให้และรู้จักการแบ่งปัน สิ่งของต่างๆที่เราไม่ได้ใช้ หรือหากเรามีแต่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับเรา เราสามารถที่จะให้ผู้อื่นนำไปใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่นเสื้อผ้ากระเป๋ากรองเท้า เราสามารถให้ผู้อื่นได้ ให้เขานำไปทำประโยชน์ นำไปใช้ได้ การถวาย อาหารน้ำดื่ม ดอกไม้พวงมาลัย ให้กับพระพุทธรูปที่บ้าน ให้คนในบ้านอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข และยังเป็นเครื่องที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้มีความสบาย มีแต่สิ่งที่ดีๆ ให้กับทุกๆคน สามนาที ให้ตั้งใจอธิษฐานก่อนนอน พบหนทางสว่าง การสวดมนต์เป็นสิ่งที่ปฏิบัติต่อกันมาเป็นเวลาเนิ่นนาน เป็นในเรื่องของความสำเร็จที่คนโบราณได้คอยสั่งสอน ให้ตัวเรานั้นได้ตั้งจิตและตั้งใจ ก่อนที่จะนอนหลับ เพื่อเป็นการสร้างความเป็นมงคลให้กับตนเอง โดยสละเวลาวันละสามนาที ก่อนเข้านอนในทุกๆวัน ทำติดต่อกันอย่างเป็นประจำ มีความเชื่อว่าจะทำให้ตัวเรานั้นเป็นการสร้างบุญให้กับตนเอง จะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมของตัวเองไปได้ ปัญหาที่หนักหนาเข้ามาก็จะเบาบาง จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่เจริญมากยิ่งขึ้น จะพบหนทางความสว่างที่ดีให้กับตนเอง อธิษฐานหน้าพระพุทธรูปหรือสวดก่อนนอน ก่อนอื่น ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตาม สัพพัง อปราทัง ขมัทเมพันเต อุกาสะ ทวารัตตะเยนะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมัทเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต หากข้าพเจ้าจงใจ หรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐานคำสาบาน ที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจน บริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละลาภ ยศสุขสรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มาลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่าง ทั้งทางโลกทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทิน หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรม กับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาทในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พบแสงสว่าง ทั้งทางโลกทางธรรมเทิน ขอแนะนำว่าให้ตั้งใจในการสวดมนต์ทุกคืนก่อนนอน โดยการที่เราจะทำการสวดมนต์นั้น ตั้งใจมีจิตใจที่แน่วแน่ จิตใจไม่วอกแวกมีสมาธิ อยู่กับเนื้ออยู่กับตัว ไม่คิดเรื่องอื่นใดให้อยู่ในสมอง ไม่กังวลเรื่องราวใดๆ ตั้งใจมีสมาธิ ให้อภัยกับทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อภัยและปล่อยวางกับทุกคน ทั้งในอดีตและในปัจจุบัน ความตั้งใจที่เราได้ทำ จะทำให้จิตใจของเรานั้น เกิดเป็นความสงบสุขและนอนหลับไปอย่างมีความสุข เมื่อได้ตื่นเช้ามาพร้อมกับความสดชื่น มีความสุขสดใส จะมีความสุขได้ตลอดทั้งวันของการใช้ชีวิต และสิ่งสำคัญนั้น ท่องจำเอาไว้เลยว่า เมื่อใดที่ใจของเราเข้าไปผูกเวรกับใครก็ตามนั้น ตัวเราจะไม่มีความสุข แต่เมื่อใดที่จิตใจของเรา มีสิ่งใดที่มีความเมตตามีมิตรอยู่รอบข้าง มองไปทางใด เราก็จะเจอกับมิตรไมตรีที่ดี มีความสุขในการใช้ชีวิตทุกๆวัน